สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 28 มีนาคมปี 2567 ครับอัปเดตการ 2 เรื่องสำคัญในวันนี้นะครับ เรื่องแรกครับผมเกษตรกรนะฮะต้องบอกว่ารอโครงการนี้นะครับผมเดี๋ยวดูว่าจะเป็นอย่างไรครับเรียกว่าโครงการปุ๋ยคนละครึ่งรัฐกับเกษตรกร ร่วมกันจ่ายคนละครึ่งนะเดี๋ยวมาดูกันครับน่าสนใจทีเดียวนะชงปุ๋ยคนละครึ่งนะครับ เรื่องที่2ครับผมน่าสนใจนะครับว่าเวลานี้ในเรื่องของความคืบหน้าสำหรับเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับก็ออกมาคร่าวๆละนะว่าช่วงไหนเริ่มลงทะเบียนช่วงไหนเริ่มใช้สิทธิ์นะครับวันที่ 10 เมษายนครับเราก็จะได้เห็นความชัดเจนเพิ่มเติมแน่นอน วันนี้เรามาอัปเดตกันนิดนึงครับเงื่อนไขที่น่าสนใจเงินดิจิตอล 10,000 บาทกลุ่มคนที่ได้และก็กลุ่มคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์คือกลุ่มไหนเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ เริ่มจากในเรื่องของปุ๋ยคนละครึ่งก่อนนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับเตรียมเสนอโครงการปุ๋ยคนละครึ่งด้วยการสนับสนุนปุ๋ยไร่ละ50กิโลกรัม ครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่และไม่เกินครัวเรือนละ 1,000 บาท ชงเข้านะครับนบข.นะครม.ช่วยเกษตรกรกว่า 4.68 ล้านครัวเรือนครับ นางสาวเกณิกาอุ่นจิตรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีมติเห็นชอบโครงการสนับสนุนปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในปีการผลิต 2567/68 โดยสนับสนุนปุ๋ยที่เหมาะสมตามความต้องการของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในรูปแบบปุ๋ยคนละครึ่ง โดยภาครัฐและเกษตรกรจ่ายคนละครึ่งวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการลดต้นทุนการผลิตให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว โดยเกษตรกรครับมีส่วนร่วมในการซื้อปุ๋ยเพื่อเพิ่มโอกาสและบรรเทาความเดือดร้อนให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เข้าถึงปัจจัยการผลิตให้สามารถดำรงชีพอยู่ได้ครับ โครงการปุ๋ยคนละครึ่งเนี่ยนะครับก็คือจะสนับสนุนค่าปุ๋ยในอัตราไร่ละ50กิโลกรัมครัวเรือนละไม่เกิน20ไร่วงเล็บครับไม่เกินครัวเรือนละ 1,000 กิโลกรัมนั่นเอง ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่จะปลูกข้าวในปีผลผลิต 67/68 ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรโดยใช้จ่ายจากเงินทุนธกส.สำรองจ่ายดำเนินงานครับตามโครงการ 33,422.950 ล้านบาทและงบกลางรายการสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินเพื่อจำเป็นครับปี 67 จำนวน 108.006 ล้านบาท ซึ่งกรมการค้าข้าวจะจัดทำข้อมูลเพื่อนำเสนอโครงการต่อคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติวงเล็บนบข.และเสนอคณะรัฐมนตรีเห็นชอบโครงการและงบประมาณต่อไปนะครับ เกษตรกรในประเทศครับที่ปลูกข้าวกว่า 4.68 ล้าน ครอบครัวหรือประมาณ 16 ล้านคน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะครับยังมีฐานะยากจน เนื่องจากราคาผลผลิตแปรปรวน ต้นทุนการผลิตมีการปรับราคาสูงขึ้น เช่นปุ๋ยเคมี ยาปราบศัตรูพืช ซึ่งผลนะครับให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวมีต้นทุนสูงขึ้น ดังนั้นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน โดยการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาและการสร้างความเข้มแข็งจากการมีส่วนร่วม ของเกษตรกรในพื้นที่ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวให้ดำรงชีพอยู่ได้ นางสาวเกณิกากล่าวนะครับนี่คือเรื่องแรกสำหรับในเรื่องของปุ๋ยคนละครึ่งครับเดี๋ยวไงเรามาติดตาม เรื่องนี้เพิ่มเติมกันแน่นอนนะครับ ต่อมาเรื่องที่2ครับมาเช็คเงื่อนไขนิดนึงสำหรับเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับว่ากลุ่มไหนได้สิทธิ์และก็ไม่ได้สิทธิ์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันเงื่อนไขล่าสุดครับการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทกลุ่มคนที่โดนตัดสิทธิ์มี1กลุ่มเพราะไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้มีใครบ้างนะครับเดี๋ยวมาเช็คกันนะ หลังจากที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวถึงความคืบหน้าโครงการเงินดิจิตอล 10,000 บาท ผ่านดิจิตอลวอลเล็ตครับโดยยืนยันว่าจะเปิดลงทะเบียน แจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทให้กับประชาชนครับรวมถึงร้านค้าเข้าร่วมโครงการในช่วงของไตรมาสที่3นะฮะนั่นคือเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนปี 67และก็จะเติมเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับให้กับประชาชนในช่วงไตรมาสที่4ก็คือตุลาถึงธันวาคมปี 67ส่วนกรอบเวลาที่ชัดเจนครับคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตวงเล็บบอร์ดดิจิตอลชุดใหญ่ ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานจะมีการประชุมสรุปรายละเอียดทั้งหมดในวันที่ 10 เมษายนก่อนที่จะส่งเรื่องให้กับคณะรัฐมนตรีพิจารณาครับโดยเงื่อนไขหลักๆนะครับจะไม่เปลี่ยนแปลงและไม่ได้ลดจำนวนกลุ่มเป้าหมาย50 ล้านคนนะครับทีนี้ผู้ที่จะมีสิทธิ์นะครับได้รับเงินดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ยนะครับมีเงื่อนไข ดังต่อไปนี้นะครับ อายุ 16 ปีขึ้นไปรายได้ไม่เกิน 70,000 บาทต่อเดือนเงินฝากไม่เกิน 500,000 บาทครับ กลุ่มที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิตอล 10,000 บาทมีเงื่อนไข ดังต่อไปนี้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญก็คือรายได้เนี่ยนะครับไม่เกิน 70,000 บาทนะครับแต่เงินฝากเกิน 500,000 บาทจะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับเงินดิจิตอลนะครับไม่สามารถซื้ออะไรได้บ้างนะครับก็สินค้าออนไลน์สินค้าอบายมุขสินค้าเหล้าบุหรี่เช่นเหล้าบุหรี่ผลิตภัณฑ์ยาสูบกัญชากระท่อมพืชกระท่อมและผลิตภัณฑ์จากกัญชาหรือว่าพืชกระท่อม บัตรกำนัลหรือว่าบัตรเงินสดครับเพชรพลอยทองคำอัญมณีนะครับ เงินดิจิตอลไม่สามารถชำระอะไรได้บ้างครับมีชำระหนี้ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าน้ำมันก๊าซธรรมชาติค่าเทอมหรือค่าเรียนนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่นำมาอัปเดตเพิ่มเติมกันนะเสริมในมุมที่เรามีการอัปเดตให้กับสมาชิกทุกท่านได้รับทราบเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวติดตามความคืบหน้ากันอย่างเป็นระยะระยะซึ่งก็มีนัยสำคัญหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวติดตามให้กับทุกท่านเพื่อจะได้รับสิทธิ์นะครับประโยชน์ที่สำคัญและก็ไม่พลาดสิทธิ์ที่ท่านควรจะได้นะติดตามช่องเราไว้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ